สวัสดีครับผมคันชิตนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถอิเซกินะครับรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น เอ ที ห้าสามเก้าศูนย์ นะครับเป็นรถมือสองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆรถกันก่อนนะครับว่าสภาพรถ สวยแบบไหนบ้างเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม อ่ะอันนี้ก็มาเป็นดูยาง หน้านะครับสภาพยางหน้านะครับยางเดิมๆเลยนะครับคู่หน้าซ้ายขวานะครับ อ่าอันนี้เป็นคู่หลังนะครับล้อหลังนะครับ เดิมๆเช่นกันนะครับ อ่าส่วนตรงนี้เดี๋ยว ผมจะพาไปเปิดดูเครื่องยนต์นะครับ ว่า สภาพเครื่องยนต์สวยหรือแย่แค่ไหนนะครับไปดูกัน ด้าน อ่านี่ครับ เดี๋ยวดูสภาพได้เลยครับ อันนี้ใคร สภาพแห้งๆกันเลยนะครับตัวนี้ น้ำหม้อน้ำนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ เครื่องยนต์เราเช็คให้แล้วนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไป สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับ ดู เครื่องยนต์แห้งๆกันเลยนะครับ เครื่องไม่มีหลวมนะครับตัวนี้ เรื่องของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตัวนี้อ่า
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนอีกรอบนะครับ
ค่ะ